ข่าวร้อนนะครับ ช่อง7สีนะครับ ก็เปาวิสุทธ์นะครับ อาจารย์วิสุทธิ์ยิ่งอุปการนะครับ ก็ปกตินี่ดำรงตำแหน่งนะเป็นประธานเทคนิคนะของช่อง7สีอยู่ นะครับ ตัดสินใจขอลาออกนะครับ ต่อหน้าที่ประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ เนื้อหานะครับในการ ลงข่าวนะครับเขาบอกว่ากรรมการวิสุทธิ์เนี่ย แกให้เหตุผลนะครับว่าแก ดำรงตำแหน่งในมหาวิทยาลัยที่แกสอนอยู่เนี่ย นะครับ งานเยอะขึ้นนะครับ ก็เลยไม่มีเวลามาดูแลหน้าที่นะครับ กรรมการช่อง7ตรงนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการประชุมกันในช่อง7นะครับถึงแนวทางการตัดสินนะครับ แล้วก็ แนวทาง ที่ประชุมนะครับ ก็คือชี้แจงเฮียชุนก็ชี้แจงว่าผู้จัดมวยเนี่ยไม่มีส่วนข้องเกี่ยวข้องกับการตัดสินแล้วในสนามมวยคนใหม่เนี่ยนะครับ ก็คือ มีแนวคิดที่ว่าจะทำเพจ นะครับ จะทำเพจเพื่อที่จะเพจที่ในสนามมวยช่อง7เนี่ยนะครับก็จะตั้งขึ้นก็เพื่อที่จะให้แบบแฟนมวยทางโซเชียลเนี่ยถ้าคู่ไหนมันมีปัญหาเนี่ยก็จะให้กรรมการนะครับออกมาชี้แจงผ่านทางหน้าเพจ ซึ่งกรรมการวิสุทธิ์เนี่ยแกก็บอกว่าการทำงานของผมเนี่ยนะครับตามตัดสินตามพรบมวยปีพ.ศ. 2542 เป็นหลักอยู่แล้ว การตัดสินไม่ใช่ว่างานเอกสารต้องว่ากันตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ประกอบกับตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้รับตำแหน่งนะครับใหม่นะครับในมหาวิทยาลัย ซึ่ง ก็คือโดยรวมเนี่ยก็คืออาจารย์วิสุทธิ์แกไม่โอเคกับที่ในสนามช่อง7ให้นโยบายว่า เวลาคู่ไหนที่มีปัญหาเนี่ยต้องมาชี้แจงทางหน้าเพจที่ทางสนามเนี่ยจะทำขึ้นมา โดยรวมก็ประมาณนั้น แกก็เลย มีงานเยอะอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจลาออกนะครับ แต่ครั้นี้ก็ได้บอกไปทางที่ประชุมแล้ว นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แต่ก็รอเพียงแต่ยื่นหนังสือนะครับไปให้เป็นลายลักษณ์อักษรที่จะลาออก นะครับ นี่คือ ข่าวร้อนในวันนี้ครับก็ติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ